โอเค
ได้ครับ
อาร์ตี้ขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ วันนี้เรามีดอกไม้สวยๆมอบให้นะคะ Flowers ค่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาไปให้แม่ด้วยนะ
ะ
ได้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มีภาพครอบครัว
อ่า
จากโซดาปรินติ้งมอบให้ด้วยนะคะ
นี่รูปอะไรเนี่ย รูปที่ไหนเนี่ย
น่าจะเอ่อที่บึงกาฬนะครับ
อ๋อ นี่คือ นี่คือพ่อแม่ แล้วนี่คือไหนคนไหนวะ
ใช่ครับ
คนไหนอาร์ตี้อ่ะ
มันน่าจะใส่แมสนะครับ
อ่า คนนี้แล้วนี่คือน้อง
ใส่แมส
น้องชายครับ
นี่ก็ยังโสดคุณผู้
โอ้น้องชายก็
ครับผม
ชมครับ คนนี้โสด
หล่อ
คนนี้ก็โสด
หล่อทั้งคู่
สองคนนี้ไม่รู้อยากได้หลานหรือเปล่า สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยกันแล้วกันนะที่ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญท่านต่อไปนะคะ ตอนนี้น้องได่น้องบูมรออยู่ค่ะ
และแขกรับเชิญคนต่อไปของเรานะคะ แน่นอนนะคะว่าเป็นว่าที่เจ้าสาวคนใหม่ล่าสุด และวันนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าจะมาประกาศฤกษ์ดีนะคะ ว่าจะแต่งเมื่อไหร่ในรายการของเรานะคะ ต้อนรับเลยดีกว่านะคะ กับคุณของขวัญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณของขวัญหรือว่าคุณหมอของขวัญของเรานั่นเองนะคะ
ถูกต้องค่ะ คุณของขวัญนะคะ เพิ่งจะเปิดตัวไปไม่นานนี้ว่ามีเจ้าของแล้วนะแต่
ไม่กี่ชั่วโมง
ไม่กี่ชั่วโมง
ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีการเปิดหน้าแฟนแล้ว
อื
คือทำไมถึงมีเลิกใน
ม
นะคะคือสามกระปุกนี้นะคะสามกระปุกนี้นะคะราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคุณก็สามารถโทรไปได้ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า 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 นะคะหรือว่า ไลน์ แอดนะคะอยู่หน้าจอแล้วนะคะ Oswell Life นั่นเองนะคะหรือว่าถ่ายรูป คิว อาร์ Code แอดได้เลย
ค่ะ ซึ่งทานง่ายมากๆเนี่ย
โหลด
นั่งกินไปแล้วสองเม็ดไม่ต้องมีน้ำเลย
นี่น่าเป็นสองเม็ดน่าจะสามสี่ห้ากำลังจะมาตามนะ
ใช่
ใช่
คะ
ถ้าเราไม่จบรายการนี้เราก็จะไปต่อจนหมดนะคะ
เนี่ย เนี่ยน้องปลาแล้วคือน่ารักมากเลยนะเด็กๆสามารถที่จะ
น่ารัก
ก็คือเอ่อเตรียมตัวมีบุตรก็ได้หรือมีบุตรก็ได้
เล่นได้
ตอนนี้สามสิบเอ็ดมีนาเนี่ยก็คือเตรียมตัวแล้วนะคะ
ให้บุตรก็ได้
เดี๋ยวจะมีบุตรเร็วๆนี้นะคะ
อ่ะ เตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้แล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาฮิตท้องกันนะจ๊ะ
คุณของขวัญเขาบอกอะเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้แล้วค่ะ
โอเค
ขอบคุณด้วยนะคะที่เอาสิ่งดีๆมาฝากเรานะคะในคุยแซ่บนะคะ
ยินดีมากค่ะ ฝากด้วยนะ
อ่ะรอลุ้นนะคะว่าสามสิบเอ็ดมีนาจะประกาศข่าวดีอะไรอีกหรือเปล่าช่วงหน้าดีกว่าค่ะยังมีเรื่องราวแซ่บๆอยู่นะคะกับคุยแซ่บโชว์ค่ะ
คุยแซ่บโชว์ คุยแซ่บโชว์
กาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดตราคอดี้พลัส กาแฟข้าวหอม อร่อย เข้มข้น หวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก หก ชนิด ทั้งเห็ดหลินจือ เก๋ากี้ งาดำ ใบเจียวกู้หลาน ใบแปะก๊วย พริกไทยดำ และวิตามินอีก สิบสาม ชนิด ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ และยังได้ตราสัญลักษณ์โภชนาการเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพทำให้เรามั่นใจที่จะเลือก อยากให้ลองมาดื่มกันดูนะคะ กาแฟเขาหอม อร่อย เข้มข้นหวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล ที่ผสมสมุนไพร และวิตามิน สิบเก้า ชนิดด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ เจ็ด กล่อง พิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ ท่านแรกรับฟรี สี่ กล่อง แก้วสแตนเลส หนึ่ง ใบ กล่องสุญญากาศ สาม กล่อง โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ทั้งหมด สิบห้า ชิ้น ปกติ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
คำนี้เลย อร่อยจากชีสเน้นๆ ทำจากข้าวญี่ปุ่น อบไม่ทอดโดโซะกรอบอร่อยโดโซะรส corn cheese
แขนย้วยไม่กล้าโชว์ลีลาท่าเต้นเลย ใหม่วัสลินกลูต้าไฮยาโปรเอผสาน เจ็ดสิบ เท่าคอลลาเจนฟิลเลอร์ boost ผิวให้ดูเต่งตึง ราคาพิเศษที่โลตัสถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เงินอะ ฉันหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่แม่แบบแม่เนี่ย ฉันหาใหม่ไม่ได้นะจ๊ะ
เพื่อแม่แพ้บ่ได้ ดูย้อนหลังได้ทางวันดี ที่เดียว
ผมก็อยากให้คุณอยู่กับผมที่นี่ ผมสัญญาว่าผมจะไม่ให้คุณเกิดอันตรายขึ้นอีก
ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอ
ชมความสุขและความอบอุ่นได้ทางวันดีที่เดียว
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่ง เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยูรา Egg Yolk Whitening Booster Serum ช่วยผิวแลดูกระจ่างใสและดูอ่อนเยาว์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือผิวดูสุขภาพดี ลองเลย
คุยแซ่บโชว์ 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 คุยแซ่บโชว์
คุยแซบโชว์นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าโหเป็นเกียรติมาก ๆ เพราะว่าได้อยู่กับพิธีกรรุ่นใหญ่ อุ้ย
พูดคำว่ารุ่นใหญ่เบาๆก็เจ็บ
เจ็บเจ็บงั้นต้อนรับเลยดีกว่าพี่หนุ่มแหม่มสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
เห็นบอกว่า
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
มาพร้อมกับ buddy คนใหม่
ค่ะ แนะนำให้ทุกคนรู้จักคุณปัดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปัด
เป็น buddy ของพี่หนูแหม่มค่ะ ล่าสุดเลยค่ะ สวยไหม
สวย
สวยไหมอันนี้เลขอะไรหลักสี่
สี่สิบแล้ว
อันนี้หลักห้า
พี่หนุ่มแหม่มเอาจริงนะหนูหนูว่าพี่ดูสาวขึ้นดูดี
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
สิบหกเหรอ
เอ้ย เดี๋ยวก่อนคุณดูคุณดู buddy ดิฉันก่อนค่ะ สวยไหม
ค่ะ
แซบก่อนใครไม่ตกเทรนด์
แซ่บที่นี่ดีที่สุด ตัวแซ่บมาแล้วจากต้นตำรับแห่งความแซ่บแซ่บจุบจิบ เคลียร์เรื่องเมาส์ไม่เต้าเนาะแซ่บทุกองศาเฮฮาทุกอณู
เป็นหนึ่งเรื่องความแซ่บ
แซ่บอีหลีขยี้ใจ
คุยแซ่บโชว์
เซวาแอมพลูโสมดำ รับสมัครตัวแทน สอบถาม ไลน์ at เอ็น เอส ดับเบิลยู Center ยูรา Egg Yolk Whitening Booster Serum ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
อาร์ตี้ธนชัดอดีตนักแสดงวัยรุ่นชื่อดัง วันนี้ขอเปิดเผยชีวิตหลังหย่าในวัย สามสิบ ปี สภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ลั่นเข็ดความรักถึงขั้นคิดบวชตลอดชีวิต พร้อมย้อนเล่าสาเหตุทิ้งวงการบันเทิงในวันที่ดังสุดขีด เพราะอะไรกันแน่ และขอเคลียร์คนมองเป็นเศรษฐีเมืองขอนแก่นพ่อแม่จ้างให้อยู่บ้านเฉยๆ ความจริงเป็นยังไงกันแน่จ้าและเปิดเผยครั้งแรกกับการเปิดโลกใหม่กับประสบการณ์เที่ยวผับ แอล จี บี ที คิว ครั้งแรก อุ้ยแบบนี้หรือว่าอาร์ตี้จะมีโอกาสเปลี่ยนรสนิยมทางเพศไปเลยหรือเปล่าเนี่ยขอเคลียร์ทุกประเด็นไปเลยจ้า ขอต้อนรับอาร์ตี้ธนชัด
คุยแซ่บโชว์ยินดีต้อนรับน้องชายของน้องอาร์ตี้สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ